สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภทุกคนครับผมพบกับครัวลายพรางเล่นกินเที่ยวครับพี่น้องมามื้อนี้พามากินนี่ กินเส้นจักหน่อยครับผมมื้อนี้ เมนู บะหมี่รวมมิตรครับ มาม่ารวมมิตรพี่น้องเบิ่งนี่ ไข่ยางบักตูมนะครับ4ห่อครับผม4ห่อมา ใส่พริกจักหน่อย บ่เผ็ดใส่ลงไป ใส่พริกลงไป <coughs> ขอไปแล้วเด้อ <coughs> ใส่พริก ใส่ซอสลงไป น้ำจิ้ม4ซองครับผมนี่ รวมมิตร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  นี่ครับ มาครับผมสำหรับครัวลายพรางบ่ต้องหยังมากมายพี่น้องมานี่โอ้ ควนหุยอยู่ครับนี่ฮ้อนๆนะครับนี่ ไข่ยางตูมบ่ เอา ม่วนๆม่วนๆ <coughs> มาครับ ยัด 4ซองครับนี่ รวมกันรวมมิตร เส้นเหนียวนุ่ม <coughs> เหนียวนุ่ม จานเบิ่มเลยครับจานยักษ์4ซอง บะหมี่4ซอง จัดไปครับผม โอ้ เบิดบ่น้อเนี่ย <coughs> พี่น้องเบิ่ง โอ้ สี่ซองนึกว่าน้อยๆครับ ตอนใส่นึกน้อยๆ พอเอาออกจากหม้อหลายขึ้นมาเลย ไก่ย่างตูมครับ โอ้ สี่ห่อพี่น้อง <coughs> ว่าสิน้อยๆ หลาย โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ครัวลายพรางเอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมพี่น้อง โอ้ บ่ไหวครับ หลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจกันคือเก่าครับผม ครัวลายพรางเล่นกินเที่ยว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ